จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนักแสดงหนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีกระแสการถูกจับตามองเกี่ยวกับเรื่องละครว่าจะลงละครเรื่องอะไรนะแต่นอกเหนือจากเรื่องละครนะครับก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับความรักของหนุ่มไมค์ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับหลังจากเรื่องมัทุรสโลกันเนี่ยได้จบลงไปใครๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังอินอยู่ว่าหนุ่มไมค์เนี่ยมีพอที่จะลุ้นคู่จิ้นนอกจอกับสาวมุกดาหรือเปล่านะครับแต่ด้วยความที่หนุ่มไมค์นะครับก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่ามุกดาเนี่ยเป็นน้องนักแสดงที่น่ารักนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะพัฒนาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับละครเรื่องต่อไปที่อาจจะได้เจอกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนสถานะกับสาวปุ๊กลุกที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในหลายๆครั้งนะครับก็บอกว่าปุ๊กลุกเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันก็ไม่ได้โกรธที่ว่ามุกดากับไมค์เนี่ยจะมีกระแสคู่จิ้นกันก็ไม่เคยโกรธนะเพราะเป็นแค่เพื่อนกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเนี่ยก็มีการที่จะไปร่วมธุรกิจก็มีการไปเที่ยวกันในกลุ่มเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนที่สนิทคนหนึ่งครั้งนี้นะครับผมเอาข่าวจากดาราเดลี่นะครับมาพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดตสถานะของหนุ่มไมค์กับปุ๊กลุกที่เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมจากการที่เขาบอกว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันเนี่ยว่ามีอะไรหนุ่มไมค์เนี่ยได้พูดอะไรผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยมาอ่านให้ทุกคนเนี่ยฟังไปพร้อมกันนะครับเขาได้บอกว่าไมค์ตอบชัดสถานะปุ๊กลุกเรียกแฟนได้หรือยังนะครับเป็นอีกคู่ที่แฟนคลับต่างลุ้นให้เป็นคู่จริงสักทีสำหรับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีและนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลล่าสุดมีโอกาสเจอฝ่ายชายเลยคว้าตัวมาถามถึงความสัมพันธ์ว่าเมื่อไหร่จะเรียกฝ่ายหญิงว่าแฟนได้สักทีพร้อมถามถึงภาพหลุดที่ควงคู่กันไปดูรถมาซึ่งเจ้าตัวเผยว่าสำหรับล่าสุดควงกันไปดูรถกันจริงๆมีหลายคนพ่อและแม่รวมถึงเพื่อนๆก็ไปด้วยถือว่าสนิทพอสมควรและต้องพาเขาไปช่วยเลือกรถปัดมีจูงมือกันเผยเป็นการส่งของไม่หวั่นจะต้องเป็นข่าวแต่ส่วนตัวเรายังไม่เห็นภาพตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสไปเจอกันถือว่าพัฒนาขึ้นดูๆกันไปแต่ยังไม่เลื่อนขึ้นจากเพื่อนเป็นแฟนต้องใช้เวลาศึกษากันไปแต่ถือว่าเขาสนิทสุดแล้วคู่เราก็คงค่อยๆศึกษากันไปส่วนตัวเขาก็สนิทกับครอบครัวเรารู้จักกันมา5 ปีแล้วเราและเขาก็มีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวกันและกันกับเพื่อนๆเราก็เข้ากับเขาได้แฟนคลับแอบลุ้นเราก็บอกค่อยเป็นค่อยไปเชื่อว่าต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ก็ปรึกษากันทุกเรื่องแต่กับคนนี้คือรู้สึกดีมากๆเลยเป็นที่ปรึกษาให้เราทุกเรื่องตั้งแต่เข้าวงการส่วนตัวขอปฏิเสธที่หลายคนมองว่าเรากักความสัมพันธ์พอมันถึงเวลามันก็น่าจะดีกว่าที่มันรีบเกิดขึ้นสุดท้ายคนที่เสียคือผู้หญิงเลยอยากใช้เวลาตรงนี้ ให้มันเยอะๆ กับทางครอบครัวเราก็ไม่มีคุยเรื่องอนาคตเขาโอเคกับที่ลูกไม่มีแฟนก็ได้ อันนี้ก็เป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่ชัดเจนมากกว่าทุกๆ ครั้งนะครับ หนุ่มไมค์เนี่ยก็บอกถึงการที่มีการไปเลือกรถด้วยกันนะครับ ไมค์เนี่ยก็บอกว่าให้ปุ๊กลุกเนี่ยไปช่วยเลือกด้วยนะครับ แล้วก็ภาพที่เห็นว่าสนิทสนมกันเดินจูงมือกันอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมจะเป็นการส่งของไมค์ก็บอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สนิทมากที่สุดนะครับผมก็ค่อยๆศึกษาพัฒนาดูกันไป ก็คือไมค์เนี่ยก็เคยเจอกับครอบครัวของปุ๊กลุกและปุ๊กลุกเนี่ยก็เจอกับครอบครัวของไมค์นะครับก็ถือว่าสนิทกันนะปุ๊กลุกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไมค์เนี่ยปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าสนิทสุดความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปไมค์บอกว่าไม่ได้กักความสัมพันธ์ไม่อยากรีบร้อนเพราะว่าคนที่เสียเนี่ยก็คือผู้หญิงนะครับถือว่าไมค์เนี่ยให้เกียรติปุ๊กลุกนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยที่มันจะชัดเจนนะครับผมก็คงจะชัดเจน แต่ถือว่าไมค์เนี่ยได้ออกมาพูดนะครับผมในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการและเขาก็มีการดูกันอยู่นะครับตอนนี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือในวงการบันเทิงคุณไม่ต้องคิดว่าเขาจะเรียกแฟนหรอกไม่มีคู่ไหนที่เขาจะเรียกแฟนแบบเป็นแฟนกันนะ แต่ถ้าจะคบกันไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยก็เห็นมีหลายคู่นะครับอันนี้ก็คือว่าไม่ต้องซีเรียสนะถ้าจะจิ้นอะไรยังไงก็พอเหมาะพอควรแล้วกันนะครับเพราะว่าสุดแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคน2คนถ้าเขาจะรักหรือไม่รักกันอะไรยังไงให้ดูที่ผลงานของเขาจะดีกว่านะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ